สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ มาชมฝนตกนะคะ ฝนมันตกนะเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ดูสิคะนะคะปลาดีใจนะคะเนี่ยเป็นบ่อเล็กๆของเรานะคะ จะมีปลานะคะ เราไม่ได้ออกไปตรงนู้นนะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ เราจะปลูกต้นไม้ไว้ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ของเราจะอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะนี่นะคะ มันจะแห้งแล้งนะคะ เห็นไหมคะใบไม้ที่เราปลูกมันก็แห้งนะคะ นี่เราก็เล่นต้นมะนาวค่ะปลูกมะนาวไว้ต้องกันน้องหมาเขาชอบดึงเล่นนะคะ นั่นก็เอา ผักตบชวานะคะมาเอามาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะว่าจะเอาให้ปลาในบ่อนี้นะคะ ในบ่อตรงนี้นะคะ ให้ปลากินนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ดูแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวด้วยแล้วก็ต้นมะละกอด้วยฝนกำลังตกได้ยินเสียงฝนนะคะ อันนี้นะคะ ตกแบบนี้นะคะ นี่ต้นไม้จะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ นี่ประมาณ 11 โมงนะคะ เราก็นี่ ชมนะคะ ก็จะมีนะคะเราก็จะมีต้น มีน้ำนะคะ เราก็ ให้เอาปลาเลี้ยงนะคะ ก็จะให้อาหารนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะล้มแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องทำใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ พามาดูนะคะฝนตกฝนตกนะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะคะ ดูฟังเสียงนะคะฝนตกนะคะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ใบหญ้ามีนะคะไอ้เนาะตอนแรกต้นไม้นี้จะเหี่ยวหน่อยนะคะ ตอนนี้ขึ้นสวยแล้วนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เพราะเขาอากาศนะคะฝนตกนะคะ นี่เป็นไดโว่นะคะ ที่ได้ยินเสียงนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าตรงเราอยู่ตรงนี้นะน้ำมันท่วมง่ายนะคะ เราต้องใช้ไดโว่ดันออกไปนะคะ มันติดตะคองนะคะ ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ต้นไม้นะคะ ดูฝนตกนะคะ ตกมาเราจะทำรางไว้แบบนั้นเลยนะคะ รางเพื่อให้ฝนเข้านี้แล้วก็ปะร่วงอยู่ในท่อระบายน้ำนะคะ นะคะตกนะคะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนะคะตกลงไปนะคะ โอ้โหนะคะ นี่ ก็ชมดอกไม้ไปด้วยเนาะ อันนี้แหละค่ะ เราก็ต้องหาวิธีทางนะคะ ที่จะไม่ทำให้น้ำท่วมทำยังไง อาจจะมารื้อทำทั้งวันมันก็ เงินทองมันก็ต้องใช้ใช่ไหมเราก็หาที่แบบป้องกันนะคะ สมัยนี้อะไรป้องกันได้ก็ป้องกันไปเลยนะคะ ชมดอกไม้สวยไหมคะ สวยเนาะ ดูน้องปลาตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวนี่เราเลี้ยงเอาไว้นะคะแล้วทำไมปลาไม่ กินอาหารนะคะ ต่อไปก็เขาคงจะเบื่อมั้งเนาะ เขาเบื่อ ปลาไปหายไปหมดนะคะ ปลาเขาจะไปอยู่ข้างในนู่นนะคะ ข้างใน ที่เห็นไหมคะ ข้างในตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่ค่อยออกมา มีแต่ปลา ซิวตัวเล็กๆนะคะ ออกมาตอนนี้ก็เข้าไปหลบในก้อนหินแล้วนะคะ อันนี้กับอยู่ในนี้นะคะ ก็มีปลาตัวเล็กๆนะคะ ก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ นี่พาชมแล้วกันเนาะต้นไม้หรือว่าต้นไม้จะเริ่มนะคะ ถ้าฝนตกจะเริ่มสดชื่นมากนะคะ เนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยเราชอบต้นนี้นะคะ แล้วต้นนั้นกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ก็มาชมฝนตกก็ชมธรรมชาติไปด้วยนะ เนี่ยท้องฟ้ากำลังมืดๆหมดเลยนะคะ มืดๆนะคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆอะนะคะ นี่ดูลูกชายฉันขึ้นไปนอนบนนั้นเฉยเลยนะลูกชายนะ นี่นะคะ ลูกชายนะคะ เนี่ยเปียกตัวนะคะ จะขึ้นนอนอย่างเงี้ยนะคะ รู้เรื่องหมดนะคะ รู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสัตว์ถ้าเราเลี้ยงเขานะคะ เราเลี้ยงเขานะคะ เขาก็จะรู้เรื่องหมดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะ สู้ๆๆๆๆนะคะ ฟังเสียงน้ำและฟังเสียง ปลาก็แบบเข้าไปหลบนอนแล้วนะคะ ไม่ยอมมาเลย น้องปลาน้องปลานะคะ ไม่มาเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะโอ้ ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง แล้วก็ต้นไม้นะคะ นี่แต่เพราะว่าตายเพราะมันร้อนไง มันแห้งไปนะ มันแห้งไป แล้วมันก็ร้อนไปด้วยนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ ต้นไม้นะคะถึงตายเยอะนะคะ ตายเยอะต้นไม้นะคะ มันแห้งนี่ต้น กล้วยไม้แต่ไม่มีดอก รากก็ยาวๆเนี่ยเห็นไหมคะ นี่นะคะยาวถึงขนาดนี้เลยนะ รากกล้วยไม้นะคะ นี่แหละรากเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย รากเขาจะยาวยาวลงกว่านี้เลยแต่ว่าดอกเขาไม่มีจ้า ดอกไม่มีจ้า เราก็อยากจะให้เขาออกดอกนะคะ แต่ก่อนนะเลี้ยงหูดอกออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะค่ะ